อันนี้แจ็คกี้ไม่ใช่หรอตัวจริงปะเนี่ย
ใช่ปะ เจ วี
ฮะอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยพี่
มึงเลือนแล้วเนี่ยคือมึงเลือนไป
ไม่ไม่ขอขอโทษนะพี่ขอโทษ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 พี่
อันนี้ทำทำเพื่ออะไรครับผมสงสัย
ขอโทษโทษ
ไม่รู้ว่าสอบมาไงด้วย
ไปไป
พระเจ้า
แยก
ย้ายดีกว่า
พี่ได้ไง
ทำงานต่อเอ้ยแล้วรถใครเอารถกูไปวะ
น่าจะลบ
ได้เหรอถ้าลบมันก็ต้องลบหมดป่ะแถวเนี้ย
ลบนะน่าจะลบ
อ้าวมีคนเอาไปพี่
ผมไม่อยู่เหมือนกัน
อ้าวเวน
เปิด ticket
ใช่เจ้าของ
อย่าท้าพี่อย่าท้าพี่พี่ขายประกันพี่มาขายประกัน
เฮ้ยอันนี้แจ็คกี้ไม่ใช่หรอตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงปะเนี่ยครับ
ผมไปฟาร์มนะครับบอส
ใช่เปล่าใช่เปล่าเนี่ยโอ้ย
บอส
ใช่ปะ เจ วี
เดี๋ยวผมไปฟาร์ม
ฮะอะไรอ่ะ
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยพูดอะไรเนี่ยไอหัวส้ม
ฮัลโหลพี่
พูดอะไรเนี่ย
ขอโทษครับพี่
เจ วี คืออะไรครับ
คืออะไรมึงพูดอะไรเนี่ย
พี่พี่พี่ฟังก่อนมันมีแก๊งนึง
คืออะไร
มึงมั่วเนี่ยเนี่ยคือมึงมั่วแล้ว
มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
พูดอะไรเนี่ย
มีมีจริงๆอ่ะมีจริง
ไม่มึงเดินเข้ามาทักกูกูรู้จักมึงปะเนี่ย
ๆโอ้
คือเฮียอะไร
ในเมืองไม่มีนะครับ เจ เอ วี อะไร
เจ วี อะไรเนี่ยมึงติดหนังโป๊อ่ะไอสัตว์
ไม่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 พี่พี่
ไม่เฮียอะไร
ผมเมาผมเมาพี่พี่ขอโทษโทษ
มึงเมาแล้วมึงมาทำมีไม่มึงเมามึงมีสิทธิ์หรืออะไรใส่คนอื่นวะ
พี่เมาพี่
ฮะมีสิทธิ์มาทำอะไรอย่างงี้คนอื่นด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยพี่
ไม่ได้เอ่ยชื่อเฮียอะไรเมื่อกี้มึงเรียกชื่อกูเปล่า
คนคนไหนพี่
มึงเลือนแล้วเนี่ยคือมึงเลือนไป
ไม่ไม่ขอขอโทษนะพี่ขอโทษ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 พี่โทษจริงๆพี่
คืออะไรครับคืออะไรผมไม่เข้าใจคุณเป็นอะไรไม่ผมคุณเคยเจอกันมาก่อนเหรอ
พี่พี่ขอโทษนะครับขอโทษนะ
เรารู้จักกันก่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่พี่ชายพี่ชาย
มึงออกห่างพี่กูหน่อย
คืออะไร เพื่อนใครครับอันนี้อันนี้คือญาติใครครับคนนี้คือญาติใคร
ไม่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 ได้เป็นใครไม่ได้เป็นญาติใคร
เพื่อนพี่อิวอ่ะพี่
เพื่อนอิวครับอิวอิวเพื่อนอิวไหมครับ
อันนี้เพื่อนพี่ป่ะพี่อิว
อิว
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่มีเพื่อนบินมาบินมาพี่
อิวน่าจะใช้เสียงเยอะพี่น่าจะไปคอนเสิร์ตมาผมว่า
ไม่แล้วมึงมาพูดอะไรอย่างงี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ขอโทษนะพี่ขอขอโทษขอโทษพี่เมาเลย
ไม่เดินมาเดี๋ยวบอกแจ็คกี้ตัวจริงป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษอะไรครับไม่คุณผ่านเข้ามาได้ไงเนี่ย
โทษนะพี่ชายโทษนะพี่ชาย
พี่อยู่เพื่อนพี่อยู่ป่ะครับอันนี้เพื่อนพี่อยู่ไหมครับ
อัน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 นี้เพื่อนใครวะครับ เพื่อน
ไม่มีครับผมไม่มีเพื่อน
ส้มอ่ะ
ไม่มีครับพี่อย่าอย่าอย่าไปลำบากใครนะไม่ไม่ไม่ลำบากใครครับพี่ผมผมมาคนเดียวครับพี่
ไม่เราไม่รู้จักกันไม่ใช่เหรอครับเราเราเคยเจอกัน
พี่พี่พี่โทษโทษครับพี่
เราไม่เคยเจอกันแล้วทำไมทำอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขอขอโทษครับขอโทษครับที่ทำ
มาจากไหนมันก็บินกลับไปซะ
ครับเมื่อกี้มีใคร ticket มาไหมครับ มีเห็นมีคน ticket มาว่าไอ้นี่
อ๋อน่าจะมีคนในแก๊งผมมาครับ
ผมครับผมผม ticket ครับ
ตัวพี่ตัวพี่ชายครับ
เขาอันนี้ผมครับเมื่อกี้อยู่ดีเขาเดินมาชี้ว่าอันนี้แจ็คกี้ปะแจ็คกี้ตัวจริงนี่แจ็คกี้ตัวจริงนี่แจ็คกี้ JAV อ่ะคืออะไรก็ไม่รู้ครับลองลองถามด้วยครับเจม
อันนี้ทำทำเพื่ออะไรครับ ผมสงสัย
ขอโทษโทษครับเมื่อกี้นี้
อันนี้สอบสอบมารอบไหนครับเนี่ย
โทษโทษครับพี่
สอบสอบมารอบไหนครับ
ผมครับ
ใช่ครับ
บินบินมาเมื่อเมื่อวานพี่ ผมไม่รู้ว่าสอบ
เมื่อวานเหรอครับ
ไม่รู้ว่าสอบมาไงด้วย
ไปไปแยกย้ายฟาร์มเลยเราแยกย้ายฟาร์มเลยไปแยกย้ายฟาร์มน้อง
โอ้ my
god
ซื้อมาเหรอวะ
ฮะว่าว่าพี่
แยกย้ายฟาร์มแยกย้ายฟาร์มไปแยกย้ายฟาร์มไปไปไป
ไม่ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
มึงมาจากไหน
สอบกับใครมาครับ
ไปแยกย้ายฟาร์มแยกย้ายฟาร์มไปพี่โอพี่โอพี่โอ
จำจำไม่ได้ครับ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เอ้าเสียงเสียงใครครับประมาณอ่ะ
จำจำไม่ได้ครับจริง ๆ ครับ
สอบผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ไปนะไอ้เหี้ย
สอบจากกับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผม
รอบที่เราสอบอ่ะผู้ชายหรือผู้หญิง
เออเออวันวันนั้นผมสอบหลายประเทศนะครับ ผมไม่ผมไม่ไม่ลืมลืมมาพี่
อะไรนะ
งั้นก็ไว้มาสอบใหม่แล้วกันครับ แต่ก็
ครับครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เรียบร้อย
โอ้ขอบคุณครับ
ไปละ
ฉันได้เว้ย
เพื่อนพี่ยูป่ะครับเมื่อกี้เพื่อนพี่ยูป่ะ
เออกูเองมี
ไม่เพื่อนพี่ยูป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนพี่ยูเปล่า
ครับว่า
ไม่ใช่เพื่อนกู
พี่เจมส์ครับมีคนหนึ่งด้วยครับเนี่ยเพื่อนพี่ยูเขาครับเขาบอกอ่ะเจมส์ครับเนี่ยเพื่อนเขาครับเขาบอกอ่ะเนี่ยพี่เขาบอกเป็นเพื่อนเขาครับเมื่อกี้เขาพูดผมพี่ยูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนเขาเขาบอกครับใช่เพื่อนเขาครับ
อันนี้มาด้วยกันไหมครับมารอบ
ไม่ใช่
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่
เอาเราคุยกับเขาดูครับเนี่ยจริงครับเมื่อกี้เขาเดินบอกอ๋อเพื่อนผมเองครับเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลย
อะไรวะ
โดนคู่นะ
ไม่ไม่ใช่
เราไปพร้อมเพื่อนหรือเปล่าเราไป
ไม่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 
เอาเอาพี่ร้องพี่ถ้าพี่ร้องเพลงให้ จี เอ็ม พอใจเนี่ยเขาน่าจะไม่ไม่ไม่ทำอะไรนะจริงๆอะ
ได้เพลงอะไรเองว่ามาดีกว่าไอ้
เอ้ยเอ้ย
จี เอ็ม เขาชอบฟัง พี ไน ดี ด้วยเด็ช่วงเนี้ย
เอาเอาเอา
ขอขึ้นบิดโยกได้ปะ
ไม่ผมหมายถึงว่า จี เอ็ม เขาชอบฟังไงพี่ชาย
อ๋อเพลงนี้ไงพี่ฮอตเหรอ
ฮอตเหรอฮอตเหรอ
ขอเพลงแคลรี่คิดได้ไหมแคลรี่คิดได้ไหมแคลรี่คิดอะ
แคลรี่คิดคืออะไรวะลอง
ฮะไปอยู่ตัวจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
พี่ยู
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สมุด
เอ้ยเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์เหรอเดี๋ยวนี้คือมีอุปกรณ์ด้วยเหรอ
มีอุปกรณ์หน่อย
เอาดีอะเอาเอาซึ่งหนึ่งท่อนไปอะ
ได้ เพลงอะไรดีวะ
เฮ้ยทำงานเร็วมากเลยนะ
ช่วยคิดดิ
เอาเพลงที่แบบที่ฮอตที่สุดในยุคนี้ของอิลสลิกอะ
ได้
ได้
ฉันควรจะ
เอาพี่อิว
สะดุดสะดุดโหลโหลโหล
อันนี้แผ่นอันนี้แผ่นสะดุดนะเนี่ย
เช็คแผ่นหน่อยพี่เช็คแผ่นหน่อย
อันนี้แผ่นสะดุดป่ะครับเนี่ย
พี่แผ่นสะดุด
พี่อิวบอกแป๊บนึง
เช็คเช็คแจ็คหน่อยเว้ยแจ็คหลุดป่ะน่ะ
มันมัน
พี่อิวมึงร้องอยู่คนเดียวไม่ได้พี่โหล
เออมึงน่าจะเพลินอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย
พี่อิวพี่
ฮัลโหลพี่มึงทำอะไรของมึงครับพี่ชาย
สายหลุดแล้ววะครับ
ว่าสายแจ็คหลุด
ไม่น่าจะเสียงหายครับพี่เมื่อคืนพี่อิวเขาน่าจะไปทัวร์มา น่าจะไปทัวร์มาผมว่า
โอเคแยกย้ายเถอะเรา
โอ้กำลังจะเปิดเพลงนี้
โอ้โหกำลังจะเฉิดเลย
ไปไหน
อ่าอย่าลืม เพราะว่าแต่ถ้าถ้ามันไม่มีคูณสองหรือเก็บ auto เนี่ยมันจะเหนื่อยกว่านี้ แต่ตอนนี้มันแบบว่าเก็บทีละสองชิวแล้ว
ดูดู ดูเองดูเองดู
เขาได้หมดวันไหนอะคูณสองอะเดี๋ยวฟาร์มต่อ
หมดเที่ยงคืนนี้ครับ
หมดเที่ยงคืนนี้ครับพี่
เช
มีร้อยห้าสิบโลไงเดี๋ยวฟาร์มต่อละมาฟาร์มได้มาแสนหนึ่งแล้ววันนี้ชิวๆไอ้เกมมึงเดินหนีกูเลยนะไอ้สัตว์
จี เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง ผมว่าจะไปฟาร์มแล้วเนี่ย
ไอ้เกมมึงไงโกยได้เยอะปะ
อะไรนะ
คูณสองของมึงเนี่ยแก๊งมึงเนี่ยโกยพังเลยวะ
ได้
บอลเรื่องอะไร
ได้ได้อาวุธสองอัน
อันนี้ตัวอักษรบอลเรื่องอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์จัวอะไรนะไอ้เกม
ก็พอได้ขึ้นอาวุธอยู่เพื่อน
เอาดี
ใช่ใช่ใช่
สองคนเลยเหรอ
ตลาดจัดเลยตอนนี้คือปูนขาดตลาด
มึงก็โจกสิสัตว์
คาที่ยังตึงอะธนาคารมาสี่คน
โอ้โห
ไปกันไปจังหวัด
โอ้โห
โอ้โหจังหวัดพ้นพูดกัน
เรียกว่าแก๊งหรือเรียกว่าครอบครัวเนี่ยครอบครัวยังเรียกไม่ได้
โอ้โหจังหวัดพูดกันไป
วันนั้นประชุมประชุมเท่าไหร่ยี่สิบคน
มาเท่าไหร่นะ
มาธนาคารสี่คน
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ธนาคารตอนตีห้าหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนธนาคารไหนเนี่ยโอ้โหไหนพูดเกินไปพี่
สามทุ่มไงรอบสาม
ไม่แล้วมึงเที่ยวเที่ยวเที่ยวบ้างไหมเนี่ยเที่ยวเที่ยว
ไม่ได้ไปเลยเพื่อนหยุด
อ่ะแล้วไม่ไปบ้างอะเฮ้ยอะไรอะ
ไม่เอาอะ
ไอ้เหี้ยทำเป็นฟอร์ม
หมดคูณแล้วก็พักบ้างนะเกม
ไม่ไม่พักเราพักไม่ได้ดิเดี๋ยวตามเรียนไม่ทัน
เกมจะบอกแล้วไปแอร์ดอกกันสองคน
อะไรนะ
เอ้ย
ใช่กูไปสองคน
นี่อยู่ปะชาแซมอยู่ปะชาชาแซมอยู่ปะ
ไม่รู้เลยแต่ล่าสุดอะไปช่วยงานผมที่ผับอยู่เมื่อวานสองวันศุกร์เสาร์อะ
อ๋อเดี๋ยวโทรหาไป